สาระการเรียนรู้ภาษาไทย
เรื่อง
เรื่อง
หลงใหลชานมไข่มุก
หลงใหลชานมไข่มุก
วัตถุประสงค์ เพื่อจัดทำป้ายแคปชั่นเกี่ยวกับชานมไข่มุก
วิธีการดำเนินงาน สืบค้นข้อมูลบนเว็บไซต์เกี่ยวกับแคปชั่นชานมไข่มุก เพื่อจัดทำป้ายแคปชั่นชานมไข่มุก 20 แคปชั่น ดังนี้
ดี พวกเรามาจากกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์
เรื่องความนิยมของชาไข่มุก วัตถุประสงค์ เพื่อสำรวจรสชาติของชาไข่มุก ที่ระดับชั้น ม.1 โรงเรียนราชดำริชอบรับประทาน
การดำเนินงานปรึกษาครูประจำวิชาเรื่องวิธีการสำรวจความนิยมของชั้นนักเรียน ชั้นม.1 โรงเรียนราชดำริและวิธีการคำนวณร้อยละ ซึ่งได้ผลการดำเนินงานดังนี้
ดำเนินงานจากการสำรวจความนิยมของการดื่มชานมไข่มุกของนักเรียนชั้นม.1 โรงเรียนราชดำริที่ชื่นชอบรสชาติชานมมี 124 คน คิดเป็น 26.78% รสชาติชาเขียวมี 136 คน คิดเป็น 29.37% รสชาติชาเย็นมี 85 คน คิดเป็น 18.36% รสชาติชานมไต้หวันมี 70 คน คิดเป็น 15.12% รสชาติอื่นๆมี 18 คน คิดเป็น 10.37%
ดีค่ะ
กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
เรื่องไข่มุกเก็บยังไงนะ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาวิธีเก็บเม็ดไข่มุกและเก็บเม็ดไข่มุกที่ต้มแล้ว 2. เพื่อนำเสนอข้อมูลในรูปแบบอินโฟกราฟิก
วิธีการดำเนินงาน พวกเราได้สืบค้นข้อมูลจากห้องสมุดและอินเทอร์เน็ต และนำข้อมูลทั้งหมดไปปรึกษาครูประจำวิชา แล้วเราก็ได้ผลดำเนินงานดังนี้
ดำเนินงาน จากการหาข้อมูลพวกเราสรุปได้ว่า 1. เม็ดไข่มุกที่เปิดแล้วแต่ยังไม่ได้ต้ม แนะนำว่าควรเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องที่ไม่ต้องเข้าตู้เย็นค่ะ
2. เม็ดไข่มุกที่ต้มแล้ว หากทิ้งไว้ข้ามคืนจะเกิดการแข็งตัว แนะนำว่าต้มวันต่อวันและต้มพอเหมาะที่เราจะรับประทานหรือเพียงพอต่อการขายในแต่ละวันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
กลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาต่างประเทศ
เรื่อง How to make bubble tea วัตถุประสงค์
1. เพื่อศึกษาคำศัพท์เกี่ยวกับวัตถุดิบและส่วนผสมที่ใช้ทำชานมไข่มุก
2. เพื่อจัดทำคลิปวิดีโอวิธีการทำชานมไข่มุกในภาษาอังกฤษ
วิธีการดำเนินงาน 1. พวกเราได้หาข้อมูลจากห้องสมุด 2. หาคำศัพท์จากอินเทอร์เน็ตและดิกชันนารี 3. นำข้อมูลทั้งหมดไปปรึกษาครูประจำวิชา แล้วเราก็ได้ผลการดำเนินงานดังนี้
Everyone, today we will present about how to make bubble tea. Ingredient: First, bubble, tea powder, Sugar and milk.
Yes and
Ice.
Boil the water until it's hot. Hot.
2. Put the bubble in hot water for 35 minutes.
Stir the bubble all the time until they are well cooked.
Sugar and mix well.
ชอบหวานใส่เยอะ Boil the water until it's hot again.
Put tea powder in a glass. Put hot water and mix well. And we will put the milk. Last step, put the bubble in the glass and then put the ice and put the tea on top with the bubble.
Finally, we got it!
สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา เรื่องกินชานมยังไงให้ไม่อ้วน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อการศึกษาพลังงานที่ได้จากชานมไข่มุก 2. เพื่อนำเสนอวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้องหลังจากกินชานมไข่มุก วิธีการดำเนินการ สืบค้นข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ทางห้องสมุดและเว็บไซต์เพื่อหาข้อมูลกำเนิดของชานมไข่มุก ไข่มุก 30 กรัม มีพลังงาน 180 100 กิโลแคลอรี่ มากกว่าข้าว 1 ทัพพี ประกอบไปด้วยน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรต ชาประกอบไปด้วยคาเฟอีน ครีมเทียมและน้ำตาล ไม่ควรกินเกิน 1 แก้วต่อสัปดาห์ แถมโรคอ้วน ไขมันเกาะตับ โรคหัวใจหลอดเลือด เบาหวาน มะเร็ง ระบบทางเดินอาหาร ชานมไข่มุก1แก้ว พลังงานพอๆกับอาหารไหนบ้างบลูเบอร์รี่ชีสเค้ก1ชิ้น ข้าวขาว4ทัพพี เฟรนช์ฟรายขนาดกลาง1กล่อง สุกี้น้ำรวม1ชาม ต้มยำทะเลน้ำข้น1ชาม น่องไก่3ชิ้น
ในหนึ่งวันเราควรได้รับพลังงานจากอาหารที่รับประทานประมาณ 1,600 ถึง 2,400 แคลอรี่ ซึ่งพลังงานในชานมไข่มุก1แก้ว พอๆกับอาหารหรือขนมที่เรารับประทานอิ่มท้อง ภายในหนึ่งมื้อเลยก็ว่าได้ ดังนั้นใครที่ติดชานมไข่มุกลองห้ามใจตัวเองก็บ้างนะคะ หรือถ้าห้ามใจตัวเองไม่ได้ก็ลองออกกำลังกายครั้งละ 45 นาทีค่ะ
ใครที่ชอบกินชานมมากๆ อดใจไม่ไหว ถ้าอย่างนั้นเรามาดูวิธีกินชานมยังไงให้ไม่อ้วนไปดูกันเลยค่ะ
1. เลือกดื่มจากชาไข่มุกหวานน้อย เราควรเลือกความหวาน 50% จากนั้นค่อยลดไป 30% ควรหลีกเลี่ยงการทานครีมเทียมด้วยค่ะ 2. เลือกกินไซส์เล็กพอหายอยากจะได้ไม่อ้วนด้วยค่ะ
กินชาไข่มุกแล้วต้องลดอาหารอย่างอื่น ถ้าวันไหนกินชาไข่มุกแล้วก็ควรงดอาหารอย่างอื่นลง โดยเฉพาะอาหารประเภทแป้งและน้ำตาล เพื่อ save ตัวเองจากการได้รับปริมาณน้ำตาลมากเกินไป 4. กินพอหายอยาก ถ้าลดความหวานก็ไม่อร่อย ลดไซส์แก้วก็ไม่ได้ งั้นเราเลือกกินชาไข่มุกแค่ครึ่งแก้วละกัน หรือดูดสักหน่อยพอให้หายอยากและตัดใจทิ้ง อย่างไม่ต้องเสียดาย ท่องไว้ในใจว่ากินชาไข่มุกหมดแก้วเท่ากับกินก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม
ข้อ 5 บังคับตัวเองกินแค่ไม่เกินสัปดาห์ละแก้ว ถ้ากินชาไข่มุกทุกวันคงอ้วนแน่ๆ ดังนั้นบังคับตัวเองให้กินชาไข่มุก 1 แก้วต่อสัปดาห์ หรือ 2 แก้วต่อเดือนก็พอค่ะ ชาไข่มุก แน่นอนว่าถ้าอยากกินของอร่อยที่มีแคลสูง แต่ดันไม่อยากอ้วน เราก็ควรยับยั้งชั่งใจ กินในปริมาณที่เหมาะสม ที่สำคัญอย่าลืมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีด้วยล่ะ
นมไข่มุกมีทั้งหมด 400 แคลอรี่ แบ่งเป็นชานม 260 แคลอรี่ และไข่มุก 140 แคลอรี่ค่ะ
ดังนั้นเรามาดูวิธีการกินชานมไข่มุกยังไงให้ไม่อ้วนกันค่ะ
โดยการวิ่ง 1 ชั่วโมงสามารถลดได้ 500-800 แคลอรี่ทีเดียว
ไปคือการกระโดดตบค่ะ กระโดดตบ1ชั่วโมงสามารถลดได้ 600 แคล
คือท่าว่ายน้ำค่ะ ว่ายน้ำ1ชั่วโมงสามารถลดไปได้ถึง 260 แคลถึง 750 แคล โดยที่แต่ละท่าจะเผาผลาญไม่เท่ากันค่ะ
เล่นแบดมินตัน 1 ชั่วโมงสามารถลดแคลอรี่ได้ 350 แคล
การเต้นแอโรบิก การเต้นแอโรบิกต่อเนื่อง1ชั่วโมงช่วยลดแคลอรี่ได้ 300 แคลอรี่ค่ะ
กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เรื่องการทำชานมไข่มุกง่ายๆที่บ้าน วัตถุประสงค์เพื่อจัดทำคลิปวิดีโอ วิธีทำชานมไข่มุก และเผยแพร่ลงใน YouTube
สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจาก1/6วันนี้พวกเราจะมาทำ ชานมไข่มุกไต้หวันกันค่ะ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ
อย่างแรกนะคะมีไข่มุก น้ำเปล่า นมคาร์เนชั่น แล้วก็น้ำตาลทรายแดง ใช่แหละแล้วก็ชานี่นะคะชา งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก็รอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ไข่มุกลงไป
แล้วก็จะใส่ไข่มุกลงไปนะคะ คนไปเรื่อยๆจนไข่มุกจะลอยขึ้นมา 35 นาที คนไข่มุกเรื่อยๆจนไข่มุกลอยตัวขึ้นมา
นี้ผ่านไป 20 นาทีนะคะ ไข่มุกเริ่มลอยตัวขึ้นมาแล้วนี่
ก็คนไข่มุกครบ 35 นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไปแช่น้ำที่อุณหภูมิปกติ
เราก็จะเอาไข่มุกที่ต้มเสร็จนะคะมาล้างน้ำ
เอาไว้ตรง
นี่นะคะ เอา แล้วก็จะเอามาล้างเมื่อที่มันเหนียวๆนะคะ แล้วก็พักไข่มุกเอาไว้นะคะ ประมาณ 35 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะไปนะคะ แล้วก็จะมาใส่น้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากใส่น้ำตาลไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมาคนให้น้ำตาลกับไข่มุกของเราละลายเข้ากันค่ะ หลังจากคนน้ำตาลทรายกับไข่มุกเข้ากันแล้ว หลังจากเราคนน้ำตาลทรายกับไข่มุกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะนำไปพักไว้ในตู้เย็นแล้วมาทำชานมต่อเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เทใส่แก้วนะคะ
นี่นะคะเราก็จะใส่ชาลงไป
2 ช้อนนะคะ
หอมมากเลยอ่ะ
แล้วก็จะใส่น้ำร้อนเข้าไปนะคะ แล้วก็จะคนให้มันละลายนะคะ
นี่นะคะต่อไปเราจะใส่นม
ต่อไปเราก็จะใส่นมคาร์เนชั่นนะคะ โอเคเองวะ
ต่อจากนี้ก็ใส่ไข่มุกลงไปนะคะ
ไปนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำแข็งลงไปในแก้ว
แล้วก็ใส่ชาลงไป
แล้วก็จะใส่ชาที่เราชงเอาไว้ตอนแรกนะคะ
ถึงก็กินค่ะ แค่นี้ก็เสร็จ พวกเราตัวแทนจากกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาและวัฒนธรรม วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องชานมไข่มุกเอ๋ยเจ้ามาจากไหน
วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาต้นกำเนิดชานมไข่มุก
วิธีการดำเนินการเราได้ศึกษาจากแหล่งข้อมูลทางเว็บไซต์และห้องสมุด เมื่อได้ข้อมูลมา เราได้นำไปปรึกษาครูประจำชั้นวิชาประวัติศาสตร์
ผลการดำเนินงาน ชานมไข่มุกเริ่มมาตั้งแต่ช่วงปี คศ 1988 หรือประมาณปี คศ 2531 โดยมีข้อมูลพบว่าในสมัยนั้นมีร้านน้ำชาที่ชื่อ ชาเฉินฉุยถัง ในเมืองไถจง ประเทศไต้หวันน่าจะเป็นร้านแรกที่คิดค้นเมนูชานมไข่มุกขึ้นมาในปี 1988 ดังกล่าว
รู้หรือไม่ว่าวันชานมไข่มุกแห่งชาติจัดขึ้นได้แค่เพียง2 ปีเท่านั้น โดยเริ่มจากร้านชานมไข่มุก ชากังฟู ที่ตั้งอยู่ในรัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
กระทั่งมีการประกาศลงหน้าเว็บไซต์ อย่างเป็นทางการครั้งแรกในปี 2562 ถ้านับปีนี้ด้วยก็จะเป็นปีที่2เอ้ย2ปี 2 ปีของชานมไข่มุก และสาเหตุที่เลือกเป็นวันที่ 30 เมษายนนั้น เนื่องจากเป็นก่อตั้งของทางร้านนั่นเอง
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เรื่องออกแบบคำสลี วัตถุประสงค์ เพื่อออกแบบและจัดทำที่ครอบแก้วของแบรนด์ชานมไข่มุก ขั้นตอนวิธีการดำเนินงาน 1. ศึกษาหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต 2. ค้นหาวิธีทำจากยูทูบ
ใช้แอปพลิเคชัน PicsArt ในการออกแบบ cup sleeve ซึ่งได้ผลงานดังนี้ค่ะ
งาน cup sleeve ที่เราออกแบบมาจากแอป PicsArt
ซึ่งจะแล้วพวกเราก็จะตัดให้เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ
ก็จะได้รูปร่างแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเจาะรูตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาตรงนี้นะคะม้วนเข้าไป จากนั้นเราก็จะเอาแก้วใส่เข้าไปค่ะ เพื่อเพิ่มจุดขายแล้วก็สร้างแบรนด์ให้ดูเด่นยิ่งขึ้นค่ะ แก้วชานมของเราก็จะได้รูปร่างหน้าตาน่ารักแบบนี้เลยนะคะ